เสียง เดือดร้อนให้ อันนี้เป็นเพื่อนของเราที่สูญเสียชีวิตไปเรียบร้อยในรุ่นที่ 3 นะฮะ อันนี้ก็ บ่ได้จีบกั๋นเมินเนาะ มาแหมรอบก็มาจีบกั๋นใหม่ ครับ อ๋อ เฮามาดูกู้นี้เนาะ อันนี้กู้นี้เขาก็บ่ได้เจอกั๋นเมิน เอาละ กำนี้เฮาก็มาเนาะ หมู่นี้ก็เป๋นมัคคทายก คนก๋างนี่เป๋นกำนันเนาะ เถิกไว้นักละ อันนี้ก็จะป้อเวทีมวยกั๋น นี่ก็รุ่น 3 มีสะปะ นี่นะ
รถมาพาเที่ยวมันวิ่ง
<laughs> มา ฮะ วันนี้เรามาถวายสังฆทานก่อน ถวายสังฆทานให้เพื่อนเราไง บรรยากาศโดยรอบนะฮะ วุ่นวะวุ่นวายกันเหลือเกิน เยื่องเยอะเยื่องเยื่องกัน
เมืองแค่ลางนคร ความสุขทุกตอน ไม่ว่าวันไหนก็ไม่มีวันจางหาย จะมีเธอและฉัน
รวมตัวกันได้แค่นี้ก็บุญโขแล้วนะฮะ พรรษารุ่น 3 ไหนชูนิ้วดิ โอ้โห นั่งสมาธิ แม่งโคตรเท่เลย <laughs> เข้ากล้องนะ วิดีโอ วิดีโอเจ้า ห้องหนึ่งเจ้า ห้องสองเนาะ อะไรนะ
จาดีดาจา จาดีดาจา จา จาดีดา จาดีดาดีดาจา จา จาดีดาดีดาจา สายน้ำหล่อเลี้ยงก็คือแม่วัง จากความหลัง 1,300 กว่าปีผ่านมา วัดวาอารามช่างเลิศล้ำตระการตา ขอพรนำพาให้เมืองลำปางนั้นมีความสุข ถิ่นเมืองลำปาง เมืองแค่ลางนค ความสุขทุกตอน ไม่ว่าวันไหนก็ไม่มีวันจางหาย
เดี๋ยว
จำเธอและฉัน
ห้องอยู่ รู้อายุแต่เดียวกันว่าได้หมดไปตอกนายไป
มิตรไมตรีที่เราผูกพัน
มันจะมาเข้ากล้องไล่กุ้งงานมันจะมาเข้ากล้อง
กันเสมอไป สุขล้นใจ
อันนี้คือดาว
ไม่มีวันจา
ประจำรุ่นเนาะ
ดาวประจำรุ่น
ง
อันนี้ดาวประจำรุ่นนะ
ครับ
นครลำปางเมืองแห่ง
คนมันเงางาม
มันละแต่ก่อนนอกจากจะงามยังใหญ่นะ
ความสุข
อย่ากล้องเสียงเข้าหมดนะ เสียงหมดนั่นน่ะเสียงเข้า
อะไร อะไรกัน ใจฝากไว้กับ
ที่อยู่ลำปางยังอยู่ใช่ไหม ได้เข้ามาแอวสงกรานต์ ได้พบและเห็น
วิดีโอ วิดีโอ
ใจ สาวมีอยู่ทั่วไป เลยแอวทั่วเมืองไทย
ตัวอีกอ่ะนะ เอา มันนึกว่าภาพนิ่ง
เมืองลำปางของเฮา บ่มีไผเทียมเท่า อายสุดจะพันนา เขาอู้เขาหวาน น้ำตาบ่พา สองเราที่นั่งรถมา เริ่มเลยครับอะไรกันมา สักชัยอะสักชัยอะแปะ
กินน้อยเดียว เพื่อนกินน้อยเดียวเพื่อนเมาละ
เดี๋ยวก่อนนะ
ขออ่อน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 
ไหนไหนไหนขอลองเพลงสักเพลงขอเลย
วิดีโอ ไม่ใช่ภาพนิ่งเนี่ย วิดีโอดิไม่ใช่ภาพนิ่งนะ ภาพวิดีโอเคลื่อนไหวดิเคลื่อนไหวดิ ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่เนอะนี่แน่นี่แน่ แบ็กอัพอยู่นี่ไม่มีใครถ่ายเลยเว้ยฮะ จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ตลอดไป